สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนข้าวโพดมะพร้าวอ่อน สูตรเนื้อเค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆ สอดไส้ซอสครีมข้าวโพดหอมหวานละมุนลิ้น ใครได้ลองต้องติดใจ สูตรเค้กง่ายๆ ทำกินทำขาย เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำซอสครีมข้าวโพดกันก่อน ขั้นตอนแรกก็คือนำข้าวโพดไปต้ม ในน้ำสะอาด แจ็คใช้ไฟกลางต้มอยู่ประมาณ สิบสอง นาที จนกระทั่งเม็ดข้าวโพดสุก เมื่อข้าวโพดสุกแล้วเราก็มาแยกน้ำและเมล็ดข้าวโพด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ รอจนกระทั่งข้าวโพดอุ่น จากนั้นเราจะนำข้าวโพดครึ่งหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ไปปั่นรวมกับน้ำที่เราต้มข้าวโพด ปั่นจนเหลวจนเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วนำมาเทผ่านกระชอน แล้วก็ใช้ไม้พายคนๆแบบนี้ กรองให้น้ำออกจนเหลือแต่กากข้าวโพด หรือเพื่อนๆจะใช้ผ้าขาวบางกรองก็ได้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำน้ำข้าวโพดไปตั้งไฟ ใส่นมข้นจืดลงไป ตามด้วยแป้งข้าวโพดหรือแป้งกวนไส้ก็ได้ คนให้แป้งข้าวโพดละลายจนหมดก่อน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไป เมื่อใส่น้ำตาลลงไปแล้วจะเปิดไฟอ่อนค่ะ เปิดไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลสลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้วจะใส่ข้าวโพดที่เหลือลงไป แล้วก็คนต่อเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือดเล็กน้อย จากนั้นยกลงจากเตาเลยค่ะ แล้วก็ใส่เนยเค็มลงไป เสร็จแล้วก็คนจนกระทั่งเนยละลาย เมื่อเนยละลายหมดแล้วก็พักซอสไว้ให้อุ่น หรือถ้ายังไม่ใช้ก็ให้ใช้ฟิล์มถนอมอาหารปิดไว้แบบนี้ เพื่อป้องกันหน้าซอสครีมข้าวโพดแห้ง ต่อไปเราก็มาทำตัวเนื้อเค้กกัน เริ่มจากการแยกไข่ จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สอง จำนวนสี่ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาว แนะนำให้แยกไข่ตอนที่ไข่ยังเย็นจัด จะช่วยให้ไข่แดงไม่แตกง่าย จากนั้นก็ทำส่วนผสมของไข่แดงก่อน ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป ตามด้วยนมสดและน้ำมัน ใส่เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า หรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ ตามด้วยกลิ่นวานิลา เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีแล้ว ก็ร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป ใส่แป้งยี่ห้อไหนก็ได้ แล้วแต่ที่เพื่อนชอบเลยค่ะ ร่อนแป้งลงไปหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็ว คนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนหมดผงแป้ง เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อน ต่อไปเรามาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมออฟทาทาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย จะแบ่งใส่น้ำตาลทรายสามครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ทำแบบนี้จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด เมื่อใส่น้ำตาลทรายหมดแล้ว เราก็จะตีไข่ขาวต่อ จนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลางจนเกือบแข็ง ประมาณนี้ก็ใช้ได้ เสร็จแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาว ตักไข่ขาวส่วนหนึ่งคนตะล่อมกับส่วนผสมของไข่แดง ทำด้วยความเบามือ จากนั้นก็นำไข่ขาวที่เหลือ มาผสมคนตะล่อมด้วยความเบามือ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พาย ก็แล้วแต่ที่ทุกท่านถนัดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ไม่ควรทำนาน เพราะอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบได้ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะไปตักใส่ถ้วยกันเลย ถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยกระทงทิวลิป วัดจากก้นประมาณ ห้า เซน สูงประมาณ หก เซน แต่ละถ้วยแจ็คใส่ไปประมาณ สอง สกู๊ป จากนั้นก็ตักไส้ใส่ ไส้ข้าวโพดที่เราทำไว้ตักใส่ลงไป มากน้อยตามชอบ เมื่อใส่ไส้ลงไปแล้วก็ตักส่วนผสมโปะด้านบนอีกหนึ่งสกู๊ป สูตรนี้จะทำออกมาได้ สิบสอง ถ้วยพอดี ด้านบนเราจะท็อปปิ้งด้วยข้าวโพดที่ต้มสุกแล้ว ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน ใส่ท็อปปิ้งจนครบแล้วก็นำเข้าอบได้เลย แต่ก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศ จากนั้นก็นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลา ยี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็ยกเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นจะยกเค้กออกมาพักไว้ให้เย็นบนตะแกรง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เค้กชิฟฟ่อน ไส้ครีมข้าวโพด มะพร้าวอ่อน เนื้อเค้กนุ่มมาก หอมละมุนลิ้น ตัวไส้ครีมข้าวโพดก็หอมหวานกำลังดี ไม่หวานแสบคอ ไม่เลี่ยน ใครชอบทานเค้กชิฟฟ่อน เค้กนุ่มๆ หรือเค้กที่มีไส้ครีมหอมหวานแบบนี้ ลองทำเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ